เสาซึ่งบอกว่ามีมูลค่าเสาหนึ่งตั้งหลายแสนบาทนะฮะแพงแล้วก็ยังไม่มีใครว่าอะไรก็ซื้อซ้ำคดีของเสาไฟฟ้ากินรีเนี่ยฉันได้อำนาจมาแล้วฉันจ่ายไปแล้วไม่มีใครทำอะไรฉันได้ถ้าเขาจัดเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่รอด ประเทศไทยมันไปถึงไหนแล้ว คือมันเป็นโครงการที่ จะพูดไปว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วก็เป็นที่น่าสนใจโครงการนี้เนี่ยพอคนชักสงสัยว่ามันไปสร้างกันเยอะแยะทำไม นะครับแล้วมันก็เริ่มมีว่าไปปักอยู่กลางป่าเงี้ยกลางทุ่งนะครับเสาซึ่งบอกว่ามีมูลค่าเสาหนึ่งตั้งหลายแสนบาทนะครับก็ไปค้นดู
ท่ามกลางกระแสร้อนแรงเรื่องเสาไฟกินรี
แล้วทำไมไปติดอยู่นู่นน่ะถนนลูกลังพงหญ้า
งบประมาณกว่า 69 ล้านบาท
คนในพื้นที่วิพากษ์วิจารณ์กันระงมเลยค่ะ
ซึ่งผู้ที่สอบสวน นะครับจะได้ข้อมูลมาเนี่ย ได้ข้อมูลจาก ศูนย์ข้อมูลที่องค์การต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยเก็บรวบรวมไว้เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างทั่วประเทศ ทุกระดับก็ได้พบ ความจริงว่ามีการซื้อ ที่เห็นได้ชัดก็คือว่าซื้อโดยไม่จำเป็นและซื้อโดยราคาแพงแพงแล้วก็ยังไม่มีใครว่าอะไรก็ซื้อซ้ำ คือมันมี ข้อยกเว้นนะการซื้อของถ้าเป็นงานศิลปะ เนี่ยนะครับ ก็ไม่มีราคากลางนะครับก็ให้สืบหาแล้วก็ดู เงินที่เหมาะสมนี่เขาก็บอกว่าเป็นเสาไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์อันที่สองมีงานศิลปะร่วมอยู่ด้วย อันนี้ก็ระบาดทั่วประเทศนะฮะก็คือเสาป้ายเสาไฟฟ้าโคมไฟจังหวัดไหน นะครับ มีสัตว์อะไรเป็นสัญลักษณ์ก็จะต้องไปปั้นนั้นมานะครับอันนี้ปั้นเป็นนางกินรีพอเป็นงานศิลป์ปั๊บเนี่ยก็จะสามารถใส่ราคาเข้าไป หน่วยงานรัฐซื้อเนี่ยเป็นแสนแล้วไม่ใช่ซื้อต้นเดียว ซื้อเป็นร้อยๆมูลค่างานเป็นหลายร้อยล้านบาทครับอันนี้ก็เป็นช่องโหว่คดีของเสาไฟฟ้ากินรีเนี่ยเขาเสร็จโครงการไปเยอะแล้วแต่เขายังไม่หยุด เขายังซื้ออยู่ ในระหว่างที่โดนฟ้องปปช.ชี้มูล เขาก็ไปร้องเรียนขอศาลปกครองให้คุ้มครองให้เขาดำรงตำแหน่งอยู่คือเห็นขนาดนี้แล้ว นะแล้วยังทำอะไรไม่ได้นะครับนี่มันไป ประเทศไทยมันไปถึงไหนแล้ว เรามักจะเว้นไว้ว่าเราจะไม่โทษ คนที่เลือกตั้ง ถ้าใครพูดมาว่าก็เราเลือกคนแบบนี้คนที่ไม่ดีไปคนที่เขามาให้ตังเราใช้เงิน ซื้อมาตำแหน่งมาเพื่ออะไรเพื่อที่เห็นว่ามีเงินงบประมาณเยอะ นะครับ แล้วก็ อยากเข้ามา มีอำนาจควบคุมฉันได้อำนาจมาแล้วฉันจ่ายไปแล้ว ต่อไปนี้ฉันจะทำอะไรก็ได้ไม่มีใครทำอะไรฉันได้ถ้าประชาชนเลือก คนแบบนี้เข้าไป มันท้องถิ่นมันก็ไม่เจริญ อันนี้ก็เป็นความพยายามอยู่ นะครับแล้วก็เป็นความพยายามอยู่ที่จะบอกว่าราคาของต่างๆมันมีราคามาตรฐานท้องตลาดเป็นยังไงเดี๋ยวนี้เปิดเน็ตดูแป๊บเดียวก็รู้นะครับอย่างเสากินรีนี่แพง ผมว่าเป็น10 เท่าเพราะฉะนั้น สิ่งที่ จะทำได้ก็คือต้องดูให้มีราคา มาตรฐาน ซึ่งอันนี้ในฐานะผม ทำงานให้สมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเนี่ยซึ่งดูแลเรื่อง ไอ้ ต่างๆนี้รวมทั้งราคากลาง ของงานก่อสร้างด้วยเนี่ยนะก็เริ่มทำมาตรฐานขึ้นมาแล้วปปช.ในขณะนี้ก็มีหน่วยปปช.ประจำจังหวัด นะครับซึ่งก็ใกล้ชิดนะครับก็เริ่มมีผลงานแล้วก็ใกล้ชิดคือแทนที่จะดูว่ามีใครร้องเรียนอะไรมาก็ค่อยเฝ้าดูหรืออย่างน้อยที่สุดว่ามีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีคนของปปช.ซึ่งเป็นกลางเนี่ย เข้าไปดูได้ทันทีรวดเร็วนะครับถ้าเขาจับเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่รอดครับ ก็ขอฝากทางปปช.ซึ่งก็ยังเป็นหน่วยงานที่ เรามีความหวัง นะครับแล้วก็เป็นหน่วยงานที่มีอำนาจ จริงๆนะฮะที่ในการที่จะป้องกันปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะส่วนสำคัญที่สุดก็คือประชาชนเนี่ยนะฮะ แล้วก็เป็นพลังเราจะเห็นว่าประชาชนเนี่ยเป็นพลังจริงๆไม่ใช่แค่พูดกันว่าประชาชนเราเป็นคนส่วนใหญ่เรามีพลังนะตอนนี้พลังมันมาเนื่องจากว่าสื่อเนี่ยมันอยู่ในมือประชาชนนะเมื่อมันขึ้นโซเชียลมีเดียไปแล้วมันหยุดไม่ได้ แล้วก็ยอมไม่ได้แล้วกับที่การที่มาเอา ประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยไปใช้ส่วนตัว ต้องถือว่าประชาชนเนี่ยเป็นกำลังที่สำคัญนะครับไม่ใช่เพียงแต่กฎหมายนะที่มีอยู่ในมือ ครับ
การกำหนดราคากลางเสาไฟฟ้าส่องสว่างประติมากรรม กรมบัญชีกลางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรเคร่งครัดดำเนินการกำหนดราคากลางสำหรับการจัดซื้อเสาไฟฟ้าประติมากรรม ซึ่งหากพิจารณาถึงกระบวนการก่อสร้างและการหล่อรูปประติมากรรม จะพบว่าการได้มาซึ่งประติมากรรมที่เป็นหัวเสาของเสาไฟฟ้า เป็นการประสานระหว่างประติมากรรมกับอุตสาหกรรม เนื่องจากกระบวนการเบื้องต้นของการจัดทำหัวเสาไฟฟ้า คือการออกแบบหัวเสาที่ต้องการ เช่น กินรี เครื่องบิน ปลาบึก และการสร้างแม่พิมพ์เพื่อหล่อรูปประติมากรรมออกมาให้เป็นไปตามแบบที่ต้องการ สิ่งที่ได้จากกระบวนการนี้จะเป็นประติมากรรมต้นแบบ และแม่พิมพ์สำหรับรูปหัวเสาสวยงามอื่นๆ ซึ่งประติมากรรมอันนับได้ว่าเป็นงานศิลปะจะต้องมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น การผลิตซ้ำในกระบวนการต่อมาจะเข้าสู่กระบวนการของการผลิตในรูปแบบอุตสาหกรรม ซึ่งจะต้องมีการสร้างแม่พิมพ์เพิ่มเติม และใช้วัสดุในการหล่อขึ้นรูปตามที่ต้องการ